สวัสดีครับพี่แพรรี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับพี่เอาเลยครับพี่
คุณจะพูดได้ตอนไหนยังไงอ่ะ
อ่าทักทายคนสวย
อ้าววันนั้นไม่เห็นไม่วันนั้นไม่ได้เรียกหนูว่าคนสวยนี่คะ
อ่าได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้ยินได้ยินไหม
เน็ตดีหรือเปล่าคะเน็ตดีหรือเปล่าเนี่ยจะมา
สัญญาณมันสะดุดนะ
เน็ตดีไหมคะจะคุยกับหนูเนี่ย
ได้ยินไหม
เน็ตดีหรือเปล่าคะ
เนี่ยสัญญาณมันสะดุดสัญญาณมัน สัญญาณมันสะดุด อะไรนะ
ไปเติม ไปเติมเน็ตก่อนไหมคะท่าน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้เพราะอะไร <laughs> นะ สัญญาณมันสะดุดคุณกิต
เอ่ออันนี้
ได้ยินไหมคุณกิตได้ยินไหมสัญญาณมันสะดุด
ตรงของผม ของ ของของผมไม่ได้สะดุดนะพระอาจารย์รู้สึกว่าจะเป็นของพระอาจารย์เองของผมผมได้ยินพี่แพรรี่ชัดเจนเลยครับ
ไม่ได้ยินเลย
ใช้เน็ตอบตหรือเปล่าคะ
เขาใช้เน็ตกุฏิพี่แพรรี่แต่เกียเขาบอกอยู่เขาใช้ Wi-Fi
ผีอยากให้นอนหรือเปล่า
รอได้ค่ะ รอได้ค่ะหนูรอท่านมาทั้งอาทิตย์แล้วหนูจะรอท่านกลับมาก่อนค่ะท่านอย่าเพิ่งมรณภาพค่ะท่านกลับมาก่อนกลับมาคุยเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญให้ใหม่อ่ะพี่แป๊บหนึ่ง
พี่พี่อะไรนะคะพี่ในไลน์นี่พี่อะไรนะคะ
ชื่อกิตครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญให้ใหม่พี่แป๊บหนึ่งครับ
อ่าพี่โอเคโอเคเดี๋ยวหนูรอ อืม
อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออเชิญ โอเคเชิญแล้วครับ แกน่าจะรีเน็ตอยู่ครับพี่แป๊บหนึ่งครับ
อ่าได้ค่ะหนูรอได้หนูรอได้ แล้วท่านไม่นอนเหรอคะทำไมท่านหยอกชอบดึกดึกดึก <laughs> ไม่ได้ยินนางบอกไม่ได้ยิน <laughs> ทุกคนกดติดตามช่องไว้ด้วย <laughs> กดติดตามช่องดิฉันไว้ด้วยค่ะไป กดติดตามช่องดิฉันไว้ด้วย
เขาออฟไลน์ไปแล้วพี่แป๊บหนึ่งนะ
อ่ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วจ้า เอ้า มาแล้วจ้าทุกคนมาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้ารอบที่สามจ้า สัญญาณดีหรือยังคะ ท่านได้ยินเสียงโยมไหมคะท่าน
<laughs> โอเคได้ยินนะแต่ว่าชัดเจนไหม
ได้ยินมาได้ยินชัดเจนค่ะเต็มเต็มสองรูหูเลยค่ะท่าน
ได้ยินหรือเปล่า
หนูจะสนทนาธรรมกับท่านได้หรือยังคะเนี่ยท่านโอเคไหมคะเน็ตอยู่แถวไหนคะ
แต่ว่าอาตมาได้ยินนะได้ยิน
ท่านไม่ได้กำลังปีนเสาไฟอยู่ใช่ไหมคะไม่ได้อยู่บนเสาไฟนะ
อยู่นครชัยศรีนครปฐม
ท่านขา ฮัลโหล
จะอยู่กับไฟ
ฮัลโหล
ไม่ได้อยู่บนเสาไฟแต่ตอนนี้อยู่กับไฟ
เอาอยู่กับไฟ ไฟอะไรคะท่าน
อืม
ไฟกิเลสในใจตัวเองหรือเปล่าหรือว่าไฟอะไรคะ
ทั้งสองอย่าง
อ๋อทั้งสองอย่างเอาท่านยอมรับแล้วเหรอคะว่ามีไฟกิเลสในใจเนี่ยเมื่อไหร่จะดับสักทีละคะ
แน่นอนแน่นอน
เออเน็ต
เมื่อไฟนี้ไม่ดับไม่มอดไม่มวยหรอกจนกว่าชีวิตจะดับศูนย์แหละ
อืม
มันถึงจะดับ
อืมค่ะ สภาพเน็ตกับสภาพใบหน้า
สัญญาณมันสะดุดนะมันไม่ค่อยต่อเนื่องนะ
สภาพเน็ตกับสภาพใบหน้าท่านเนี่ยอะไรมันสะดุดกว่ากันคะ
ไม่ค่อยเสถียรไม่รู้เพราะอะไร
ท่านขา สภาพ
แล้ว
สภาพเน็ตกับสภาพใบหน้าท่านอะไรมันสะดุดกว่ากันคะตอนนี้หนูกำลังหนูกำลังพยายามจะช่วยท่านนะคะท่านอย่าเพิ่งด่าหนูนะ ฮัลโหล
ไม่เคยด่าไม่เคยด่าใครไม่เคยว่า
โอเค อ่าหนูถามหนูถามท่านหน่อยได้ไหมหนูถามท่านได้ไหมเนี่ย
ไม่ด่าไม่ว่าใครไม่ใช่วิสัยนะไม่ด่าใครไม่ว่าใครไม่ใช่วิสัย
อ่าโอเค เออ วันนั้นวันนั้นที่ไปช่องสามอากาศมันร้อนไหมคะวันนั้นอากาศร้อนไหม โอ๊ย ตายแล้วถามคำถามไปห้านา
ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหม
ถามคำถามไปห้านาทีมึงต้องรออีกสิบนาทีกว่าคำตอบจะกว่าคำตอบจะสะท้อนกลับมาแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะคะท่าน
ก็นั่นน่ะสิมันไม่ได้ยินเลยมันไม่ได้ยิน อืมคือคือไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยคุณกิตตอบมาที่ว่าเพราะอะไรเนี่ยระบบเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้ยิน
อ๋อ เออ
อ๋อเพราะว่าเน็ตพระอาจารย์เองหรือเปล่าผมอันนี้ผมตอบไม่ได้นะแต่ถ้าเรื่องในไลฟ์อะไรเงี้ยผมให้จัดให้แค่พี่แพรรี่ขึ้นคนเดียวไม่มีใครกวนท่านได้แล้วนะ
ใช้ใช้เน็ตอะไรคะเน็ตโปรอะไรคะเดือนละสามสลึงเหรอคะเน็ตท่านน่ะ
เออแล้วทำไมแต่ว่า ก็มัน ชอบไอเน็ตเน็ตบ้านมันเอ็นทีอ่ะมันก็ เออก็คิดว่ามันก็ใช้คนเดียวน่ะนะก็สี่ร้อยสิบเจ็ดบาท
อืม อยากได้สปอนเซอร์ไหมคะท่าน
ถ้ามือถือก็ unlimited
ท่านอยากได้สปอนเซอร์ไหมท่านอยากได้สปอนเซอร์ไหมคะของค่ายไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูไปหนูลองไปติดต่อให้เผื่อเขาเดี๋ยวเขาบริจาคไปติดที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ
สองพันนั่นแหละ
มีเล็งๆไว้ไหมอยากได้ของค่ายไหนไหม
<laughs>
มีในใจไหม
ตอนนี้ยังไม่มีความอยากยังไม่มีความอยากอะไรหรอก
อ๋อไม่อยาก
ของ เอ็น ที ไงของ เอ็น ที ที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
อื
ก็ไม่รู้เพราะอะไร
ม เอ๊ะแล้วแล้ววันนั้นที่วันนั้นที่ไปถ่ายรูปกับกับรถชาวบ้านอันนั้นมันเกิดความ
ยังคือ ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึง นี่ไอ้ที่อยากไอ้อยากไอ้อยากหรือไม่อยากนี่เพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ย ความเป็นพระเนี่ยจะอยู่ถึง สองอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ย
เอาท่านจะท่านจะลาสิกขาแล้วเหรอ
ก็ก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากหรือไม่อยากไง
ท่านจะลาสิกขาแล้วเหรอคะท่าน
ก็ชีวิตมันอยู่บนความเสี่ยงไง ชีวิตมันเดินอยู่บนเส้นด้ายบนความเสี่ยงอยู่ตอนเนี้ย
หนูถามหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้คือคณะสงฆ์เขาสอบสวนท่านหรือยัง
เพราะว่าเพราะว่า ก็เขาให้กลับวัดภายในภายในเจ็ดวัน
แล้วท่านกลับหรือยังคะ
ภายในเจ็ดวันก็ครบวันที่หกอ่ะ
แล้วทำไมท่านยังไม่กลับคะตอนนี้ทำไมท่านไม่รีบกลับไปล่ะ
ก็ยังยังไม่ได้กลับแต่ก็พูดคุยโทรศัพท์พูดคุยอยู่
ท่านต้องกลับไปสิทำไมท่านไม่กลับ
ก็ครบยังไม่ครบเจ็ดวันไง
แล้วท่านตอนรอหาอะไรล่ะคะ ท่านรอหาอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ ให้มันครบเจ็ดวันก่อน ก็รอให้ครบเจ็ดวันก่อนไง
ทำไมไม่รีบไปจัดการอธิกรณ์ล่ะ ทำไมไม่รีบไปจัดการอธิกรณ์
รอให้ครบเจ็ดวันก่อน
อ่ะแล้วถ้าเกิดไปแล้วไม่ทันอย่างเงี้ยเขาจับท่านสึกท่านทำไง
รอให้ครบเจ็ดวันก่อนไง
ท่านจะรอหาอะไรคะ ท่านจะท่านกำลังหาอะไรอยู่ ท่านจะหาพระมีคนถามว่าท่านรอหาพระแสงเหรอคะหรือว่าอะไร
ก็ จะบุกกองปราบก่อนจะบุกกองปราบก่อน
ท่านจะไปบุกกองปราบอีกเหรอคะ
รอกลับรอบุกกองปราบก่อน
เขาเพิ่งมีเหตุเขาเพิ่งมีเหตุการณ์ตะบันหน้ากันไปนะคะท่านยังจะไปอีกเหรอคะ
อ่า ก็ กองปราบ ก็ไอ้เพราะมีตะบันหน้าเนี่ยถึงจะบุกกองปราบไง
อ๋อท่านอ๋ออ๋อท่านไม่กลัวเลยท่านจะไป
ปล่อยปล่อยให้ปล่อยให้อันธพาลมาตะบันหน้า
อ๋อท่านก็เลยจะไปกองปราบเหรอคะไปร้องเรียนหรือว่ายังไงคะ
กำหนดแล้วกำหนดแล้ววันที่วันที่ห้าวันที่ห้านี้จะบุกกองปราบ
ไปกองปราบอีกวันที่ห้า ไปทำอะไรคะบอกบอกหน่อยได้ไหมว่าไปทำอะไร
ฮะ วันที่ห้าวันที่ห้าสิบโมงเช้า
ไปทำอะไร
แพรรี่จะไปเปล่า
ไปทำอะไรหนูถามท่านมาไปทำอะไร
ก็ เนี่ย ไปแจ้งแจ้งความดำเนินคดีผอ.พุทธกับหลวงพี่น้ำฝน
ท่านจะแจ้งผอ.พุทธ
อ่ากับหลวงพี่น้ำฝน
ท่านท่านมีความมั่นอะไรคะ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เขาทำอะไรนะคะ
นะ
เขาทำอะไรให้ท่าน
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
โอ้โหตายแล้วข้อหารุนแรงนะคะหมิ่นประมาทด้วย
ก็ก็เขาเขาทำกรรมอะไรไว้ก็รับผลแห่งกรรมนั้นน่ะ
โอ้ยตายแล้วขอขอพุทธพจน์หน่อยค่ะ ขอพุทธพจน์หน่อยได้ไหมทำกรรมอะไรไว้เนี่ยเขาว่ายังไงนะคะพุทธพจน์
กัมมุนาวัตตีโลโก
โอ้โหตายแล้ว
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
โอ้โหตายแล้วโอ้ยท่านหากินง่ายไปนะคะที่ท่านยกมาเนี่ยมันธรรมะศึกษาตีเขาก็ท่องได้นะคะเด็กปหนึ่งก็ท่องได้นะคะกัมมุนาวัตตีโลโก ท่านท่านยกให้มันสมกับเป็นพระครูประหลัดหน่อยสิคะ ได้ไหมคะยังจำได้ไหมเคยทำวัดสวดมนต์ไหมท่าน
ก็ มันนี่มันก็คำมันก็ตอบให้ตรงคำถามแล้วยังไง
ท่านท่านทำวัดสวดมนต์บ้างไหม
นะ ก็ตอบให้ ก็ตอบให้ก็ตอบให้ตรงคำถามแล้ว
อ๋อกัมมุนาวัตติ
นะ ไอ้ทำวัดสวดมนต์เนี่ย
ค่ะ
เราเราเราได้ชอบแปลงแปลงคำพูดแปลงคำถามแปลงประโยคนะ วันนั้นน่ะ
อ๋อหนูเหรอ
วันนั้นน่ะเราบอกว่าเออ
หนูใช่ เออ
เราจะหักล้างเราจะหักล้างแพรรี่ด้วยคำพูดด้วยโวหารด้วยสัจจะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไปผลักไม่ใช่ไปถีบนะ
ท่านเดี๋ยวหนูมี
อย่าไปบิดเบือน
เดี๋ยวหนูมีคลิปนะหนูเปิดหนูเปิดที่ท่านพูดนะนะอยู่หน้าช่องสามหนูมีคลิปนะ
เนี่ย
ก็ท่านบอกว่าจะผลักให้ตกเก้าอี้อะ
ใช่เปิดมาเลยความจริงคือความจริงแหมบิดเบือนเสียหาย
ไป เป็นญาติกับครูเป็นญาติกับครูไพบูลย์เหรอคะความจริงก็คือความจริง
อืม
เป็นเป็นญาติท่านเป็นญาติกับครูไพบูลย์หรือเปล่าคะ ไม่ได้ยินเสียงค่ะท่าน ไม่ได้ยินเสียงค่ะ เสียงหาย ไม่ได้ยินเสียงค่ะ ไม่ได้ยินค่ะ
เออมันมีทนมีคนโทรเข้ามาเนี่ยไม่หายเลยคุณกิตคุณ
ผมบอกเอ่อพระอาจารย์ไม่ได้เปิด
เสียงมันหายไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้เปิดโหมดเครื่องบินไว้นะครับ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ท่านท่านมีอะไรอยากคุยกับหนูไหมเนี่ยท่านท่านมีอะไรอยากคุยกับหนูไหมอ่ะหนูขึ้นไลฟ์มาแล้วเนี่ยอยากอยากคุยอะไรกับหนูไหม
ได้ยินไหมป่ะ นะ ว่าไงนะ
มีอะไรอยากคุยกับหนูไหมจะได้ไม่ต้องไปยืนตะโกนอยู่หน้าอาคารช่องสามอีก มีอะไรไหมเนี่ยได้เจอกันแล้วเนี่ยเผื่อท่านอยากพูดเลยความในใจอะ ความในใจระหว่างเราสองคนคนอื่นไม่เกี่ยวค่ะเรื่องของท่านกับหนูความในใจ มีไหมคะ เสียงไม่มี เสียงไม่มีไม่มีเสียงไม่มี เสียงไม่มีเสียง
ได้ยินเลย
คะ
ไม่ได้ยินเลย ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินค่ะได้ยิน
เนี่ย
เก้าพันคนแล้ว
ทุกคนกดติดตามช่องดิฉันไว้ด้วยนะคะทุกคน เก้าพัน คนกดติดตามช่องดิฉันด้วย กดติดตามช่องด้วยนะอย่าลืมติดตามช่องนี้นะคะ ท่านคะท่านยังท่าน วิญญาณท่านยังอยู่กับร่างไหมคะ
คุณกิต
ท่านขาวิญญาณท่านยังอยู่กับร่างไหมคะ
มันไม่ได้ยินเสียง คุณกิต
อ่ะคุณคิดดูแลหน่อย
พี่
เออ
พี่กิตขาช่วยหลวง
ผม
มันไม่ได้ยินเสียง
ช่วยหลวงพ่อหน่อยค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะผมบอกให้เขาปิดโหมดเครื่องเปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็เปิด Wi-Fi อย่างเดียวเขา <laughs> ไม่รู้ว่าเขาทำถูกหรือเปล่าพระอาจารย์ทำได้ไหมครับ
ปิด
เปิดโหมดเครื่องบิน
ปิดปิดอ่าเปิดโหมดเครื่องบิน
เปิดโหมด Wi-Fi เปิดเปิดปิด
เติมเน็ตไหมคะเน็ตหมดหรือเปล่า เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ไม่เป็นไรหนูรอได้หนูรอได้ อืม
โทรเข้ามาตลอดมีคนโทรเข้ามาตลอดเลยขนาดบล็อกเอาไว้แล้วยังมีคนโทรเข้ามาไง
ท่านก็เปิดโหมดเครื่องบินสิคะกดกดรูปเครื่องบิน แล้วก็ใช้ Wi-Fi วัดอย่างเดียว
ก็ ก็เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็เปิดโหมดเครื่องบินละ
อ่าถ้าเปิดโหมดเครื่องบินไม่มีใครโทรได้แล้วค่ะ
ใช่ กดแล้ว
อ่าโอเคชัดแล้วเนี่ย ชัดแล้วค่ะชัดเลยตอนนี้เขาโทรไปกวนท่านเหรอคะ
นัดเหรอมันมา
ชัดแล้ว
เออนี่มันนี่ก็โทรเข้ามา
โอ้ สัญญาณเน็ตท่านเหมือนกับความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เลยค่ะท่าน สัญญาณเน็ตสัญญาณเน็ตของท่านเหมือนความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ค่ะ มันไม่ค่อยจะชัดเจนนะคะท่านท่านกลับมาก่อนค่ะ ท่านขากลับมาก่อนค่ะ อย่าทิ้งโยมไว้แบบนี้ ท่านจะทิ้งโยมไว้กลางไลฟ์อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ท่านท่านต้องกลับมาเคลียร์ให้รู้เรื่องค่ะอย่าทำกับโยมแบบนี้ค่ะ อย่าทำกับโยมแบบนี้ อย่าทำกับโยมแบบนี้ โยมอุตส่าห์ให้ใจท่านไปแล้วนะคะ ท่านขา กลับมาก่อน ฮัลโหล
เออ มันมีคนโทรเข้ามาก่อกวนตลอดเลย เนี่ยโทรเข้ามาเป็นสิบสายแล้วเนี่ย
ท่านก็บล็อกเบอร์ไปสิคะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
บล็อกแล้วบล็อกแล้วก็ยังงงว่าเออบล็อกแล้วก็ยังงงโทรเข้ามาได้ยังงงอยู่เพราะไม่รู้เพราะอะไร นะกดกด กด
อืม สัญญาณไม่ดีหรือหลวงพี่ไม่ชัดเจนกับหนูคะ เป็นเพราะสัญญาณไม่ดีหรือหลวงพี่ไม่ชัดเจนกับหนูตอบมาหน่อยค่ะเอาไปแล้วเหรอ เอาตายละ
โอ้รู้ดีครับ
ฟิลฟิลเตอร์หมอกฉ่ำมากกำลังลืมถามค่ะเอาท่านขึ้นมาอีกรอบจะถามว่าท่านใช้ฟิลเตอร์หมอกอันไหนหนูจะกดใช้บ้าง ใช้ฟิลเตอร์หมอกอันไหนเนี่ยหนูจะได้ใช้บ้าง แกก็พยายามอยู่นะพูดถึงอ่ะใช่ไหมพี่กิตพี่กิตขึ้นกับแกบ่อยไหมคะเนี่ย
เพิ่งขึ้นครับผมเห็นเมื่อวานอ่ะมีคนแบบแกดึงขึ้นปุ๊บแล้วโดนด่าช่ำเลยพี่แพรรี่ผมก็เลยว่าอ่ะไหนๆแกอยากจะพูดก็อยากจะนั่งฟังของแกเหมือนกันแต่จริงๆแล้วอ่ะของแกมันไม่ได้สับอะไรเลยนะพี่ เอาแต่จะโจมตีศาสนานู่นศาสนานี่ศาสนานั่น
ไม่แล้วมันแล้วมันมีไหมบางวันที่แกขึ้นแล้วสัญญาณมันชัดเนี่ย
มีมีครับมีครับมีครับ มีแบบชัดเจ็บแบบเหมือนไม่มีใครโทรไปแกล้งแกอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วใครอย่าเพิ่งโทรไปแกล้งแกสิให้แกก็คุยกับหนูก่อนหนูจะได้ถามอะไรหลายๆอย่างหนูอยากไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคุยไปเรื่อยนะอยากรู้มูลเหตุวิธีคิดของแกว่าแกกำลังคิดอะไรอยู่หรือแกตอนเนี้ยแกอะไรยังไงของแกเราจะได้เราจะได้วิเคราะห์กระบวนการความคิดของแกไง
ตอนนี้แกออฟไลน์ไปอยู่พี่แป๊บนึงนะ
มีคนบอกว่าชัดทุกวัน ก่อนหน้านี้ก็ชัดมีคนบอก แกก็บอกแกไม่ได้ไลฟ์บนเสาไฟนะ <laughs> เออหรือต้องให้แกปีนเสาไฟไปไลฟ์ว่าจะได้ไม่มีสัญญาณรบกวน หลวงพ่อคะนิมนต์ปีนเสาไฟอีกรอบนึงค่ะ นิมนต์ปีนปีนเสาไฟหาสัญญาณอีกรอบนึงค่ะ <laughs> ทุกคน เจ็ดพัน คนฝากติดตามช่องก่อนนะ เจ็ดพัน คนติดตามช่องก่อน ติดตามช่องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องอื่นติดตามช่องก่อนเลย ต้องกดกดติดตามช่องให้หนูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องอื่น กดติดตามช่องก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องอื่น ล้อไฟฟ้าอยู่หน้าวัด อืม ตามแล้วครับโอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะ มาไม่ทันตุยซะแล้ว เนี่ยแล้วพอเรามาก็ไม่อย่างนี้อ่ะ หรือว่าฉันไม่มีบุญได้คุยกับแกวะ
บินยาวแล้วครับพี่
แกจะมีโอกาสได้กลับมาไหมอ่ะ
ตอนนี้ใน TikTok แกขึ้นออฟไลน์ไปอะพี่พอออฟไลน์แล้วเหมือนมัน ไม่ได้ไม่มีขึ้นแล้วอะพี่
อืม วันที่สิบเจ็ดเจอกันนะคะแม่ ไม่ยังไม่ได้จี้ถามอะไรแกเลย ยังไม่ได้จี้ถามอะไรแกเลยนะ ไม่ได้จี้ยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้คุยด้วยซ้ำเลยจี้อะไร ยังไม่ทันจี้เลยเมื่อกี้จี้อะไร สัญญาณมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน สัญญาณมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
พี่ครับเดี๋ยวงั้นผมขอลงดูก่อนนะครับ
ได้ได้ได้ค่ะได้เลยค่ะได้ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นมาแล้วอะไรพี่ค่อยเชิญหนูใหม่นะคะฝากรบกวนนิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ครับพี่ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุยวันที่กูแบบอยากคุยอยากเมาส์ก็แบบไม่ได้เมาส์ไม่ได้คุย กูอะไรยังไม่ได้ถามอะไรเลยยังไม่ได้จี้ถามอะไรเลย ยังไม่ได้จี้ถามอะไรเลย เออวันที่ห้า <coughs> เออแค่เนี่ยได้ยินอะไรกัมมุนาวัจตีโลโกอะไร กัมมุนาวัจตีโลโกอะไรสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอะไรงง